สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม คุณครูใจร้ายกันแล้วเกม Scary Teacher นั่นเองเดี๋ยววันนี้จะมีภารกิจอะไรไปแกล้งครูไปดูกันเลย
มา
อืมอ่ะอันนี้ดีกว่า อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว โอเคโอเค ว้าว เอา
ครูอยู่นั่นไง
ใช่เห็นแล้ว
เห็นอยู่ในกระจกอะ
เห็นป่ะ
เห็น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 ทุกซอกทุกมุม
ใช่แล้ว
จากไหน เก็บไป โอ้โหทุกอย่างนี่เหมือนเดิม ทุกอย่างนี้เหมือนเดิมเลย อือหือ เก็บปวดหลัง
อย่าเพิ่งปวดสิ พี่ยังไม่ปวดอะไรเลย
ก็เก็บนั่งหลังตรง
เก๋ก็อย่านั่งหลังงอ อ้าวครูหลับ
จริงเหรอ
เนี่ยมาดูข้างบน
เออจริง
อ้าวครูเลิกหลับแล้ว
ครูอยู่ข้างล่างใช่ไหม อยู่ในห้องไหนอะน่ะ
ไม่รู้
ห้องนี้แกเคยเข้านะ ห้องที่ครูไปอ่ะแกเคยเข้า ครูยังไม่เห็น
เฮ้ยครูมาเออ มาแล้ว ครูอยู่ตรงนี้
เข้าห้องไหนเข้าห้องไหนเร็วๆ
เอาเอาเอา อะไรเนี่ย
ไปสิ
ก็รอให้ครูมาก่อนไงจะได้ไปง่าย
จะรอให้ครูมาทำไม
ๆเอา เอ้ยมาแล้วว้าย
ได้ลง
เอา
ครูก็ต้องเห็นดิเพราะเราลงมาข้างล่าง เออใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าครูก็เห็นเราเดิน ทำไมครูไม่เห็นนะครูโคตรโง่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมแปลกแปลกมากเลยทุกคน
เห็นแล้วเห็นครูแต่ครูยังไม่เห็นเราเลย
เออจริง คือก็เห็นเหมือนกัน
เข้าไปในห้อง
เข้าไปในห้องนั้นไง เกตเห็น
ใช่
แต่เราเข้าห้องนี้ ใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ
แล้วก็กด subscribe ด้วย
ใช่ โอ้มีกองด้วยเหรอเกไม่เคยเห็นห้องนี้
ห้องดนตรีครูก็มีห้องดนตรีนานแล้ว สรุปนี่เรามาเล่นกับครูหรือว่าจะมาทำภารกิจแน่ๆเนี่ย
ไม่รู้
ห้องน้ำนะจ๊ะ
แล้วว่าไหร่จะทำภารกิจละเกม
ไม่รู้
เอา
พี่อยากเล่นกับครูก่อน
เอาปะโถเอ้ย โอ้ยเนาะ
ไป มีเลื่อยด้วย เดี๋ยวเราจะแกล้งครูดีกว่าเนาะ
ใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็ดูไปเล้ย
โอ เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้ครูเลยเราแต่ว่าครู ครูไอ้นี่อ่ะครูไม่เห็น นี่ไงครู โอ้ ผมอยู่นี่ครู กำลังส่องความสวยตัวเองอยู่นะเจ๊ฉันจะเป็นนางแบบจ้า
ใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็ดูไปเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วย
ครูยังไม่เห็นเราเลย อ๋อ
ที่จริงโหลดมาให้เกมเล่นนะทุกคน เพราะฉันเล่นไม่เป็นแต่ฉันน่ะชอบดูอ่ะ อยากเห็นครูอยากเห็นหน้าครูอ่ะ เอาออกหน้าต่างได้ด้วย
ใช่
ออกหน้าต่างได้ด้วยอ่ะ เสียวไม่ค่อยเห็นเลย เร็ววิ่งวิ่งวิ่งสิครับแบบพี่ตูน
เอากับดักวางไว้ตรงนี้แล้วรอครูสะดุดนี่
เอาแต่แล้วครูจะเห็นปะล่ะแล้วครูไปห้องไหน
เดี๋ยวเปิดประตูให้ไปเอา คุณครูจ้าอยู่ทางนี้จ้ะเดี๋ยวเจอเค้กฟันเอาเจอ ครูออกมาเลยอ้ายโดนกับดักอ่ะมายังมาทางไงมาทางนี้
มันคงไม่มาหรอก คิดว่า
นี่ไงมาแล้ว
เอา
เนี่ย
ไปดิ
ไม่เอาเดี๋ยวคุยเกี่ยวกับดักให้พี่
เอ้า อะไรวะ
เอา เอาทำไมไม่
เอ้า
เอา
ทำไมครูไม่เห็นเราอะ
เอาครู
ครู เกินไปก็มันกับดักปลอม
เอาเดี๋ยวแกเหยียบแล้ว ครูจ้าอยู่ทางนี้จ้ะ
เอา
ครูจ้าอยู่ทางนี้จ้ะ
เมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยมีภาพอะไรก็ไม่รู้แต่กดไปแล้วนะ เมื่อกี้ไม่ใช่ตอนนี้จ้า ไว้
เอาครูติดครูติดบัก
เอา ครูติดบั๊กใครที่เล่นเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย
แกรักให้ครูหน่อย เออมามา
ใครที่เล่นเกมนี้ก็ฝากบอกด้วยนะคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์กันเยอะๆเลย ใครที่ชอบก็คอมเมนต์สีชมพูมาด้วย
สีเก่า ครู
เพื่อนที่ลง
เอาครูปลาไข่เข้า
เอา
ปลาไข่แล้วครู
เอาอะไรวะ เอาครูไม่วิ่งตามเรา เพื่อนเกดอะไม่เอานั่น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 
มิสที โอ้โหนี่ขนาดหลบเลยนะ ยังปลาโดนเดียวครู โอ้อะไรจะเก่งปานนั้น
เพื่อนเกดอะ
อะไรครูไปกัน
เพื่อนเกดอะ ไม่ดูคลิปเกดเลยนั้นเพื่อนๆคนอื่นก็ขอติดตามด้วยนะ ถ้าไม่ติดตามนะเดี๋ยวจะทุบให้กระเด็นเลย
โอ้ยโหดเกิน โห โห
คอยดูถ้าเจอตัวเด็กจะทุบให้กระเด็นไปเลย เตะหน้าเตะตาด้วย เกดชอบทะเลาะกับเพื่อนอะ เอาครู ครู
ครูจ้าอยู่ทางนี้จ้ะ
นั่นนั่น
นี่ แกงป่ามามาเค้กใส่หน้า
เสียงอะไร
ครูขี้แตก อ้า ติดคอ
ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย
อ้าวอ้าวครูเห็นเราได้ไงเนี่ย ไม่รู้เลยนะจ๊ะเนี่ย
ปิดประตูใส่หน้าเอ้าครู ครูโง่เลยแบบนี้
นี่เราจะมาทำภารกิจหรือว่าจะมาแกล้งครูโอเค
เออจริง
โอเคงั้นวันนี้เราจะไม่แกล้งครูนะครับเราวันนี้เราจะมา เออเราก็แกล้งครูแหละแต่ว่าเราจะมาแบบแกล้งครูแบบเบาๆนะแบบไม่ใช่อะไรมาใส่อาหารอะไรอย่างนี้เออ อ่ะ
แต่ทุบหัวครูใช่ไหม หรือว่าปลาใส่เอา เอาเราโทรโทรศัพท์แม่เป็นอะไร
เอาอีกแล้ว โอเคเออปิดคลิปก่อนครับปิด